ค่ะอยู่ร้านสุนทรีโครงการ 10 ซอย 19/2 นะคะ มีสินค้าเป็นแนว souvenir นะคะ พวกชาวเขาค่ะ สินค้าที่ขายดีนะคะ ก็คือเป็นกระเป๋าพวกแมวค่ะ แล้วก็อันดับสองก็คือพวกย่ามค่ะย่ามด้านนี้นะคะ สินค้าที่นี้ทำมาจากที่เชียงใหม่ค่ะ
ส่งตรงมาเลย
ส่งตรงเลยค่ะ
ดีไซน์เองด้วย
ดีไซน์เองด้วยค่ะ ก็เหมือนสินค้าแบบนี้ก็คือเรารับผ้าอินเดียมาแล้วก็มา Make in Thailand ก็คือทำที่เชียงใหม่ คือมาเที่ยวจตุจักรก็คือมาซื้อสินค้าที่ร้านสุนทรีนะคะ โครงการ 10 ซอย 19/2 นะคะ มีสินค้า souvenir ให้เลือกมากมายนะคะ ก็คือมีพวกย่ามพวกกระเป๋านะคะ